와, 아, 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 와, 아, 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 와, 아, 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 아.
สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะ ก็วันนี้ค่ะอีฟจะแต่งหน้าไปเที่ยวกับแฟนนะคะ แต่ว่าคือตอนนี้นางมาเร่งแล้วนะคะบอกว่าให้เร็วๆหน่อยเดี๋ยวไปไม่ทัน เพราะฉะนั้นนะคะเรามีเวลาแต่งหน้าแบบน้อยนิดมากๆอะดังนั้นวันนี้ค่ะเราจะมาใช้ item ที่แบบแต่งง่ายมากสวยง่ายสวยเร็วนะคะ คนแต่งหน้าไม่เป็นก็แต่งได้นะ ก็จะมีวิธีการแต่งไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลย เริ่มกันที่นี่เลยค่ะทุกคนตัวนี้ค่ะเป็น primer ของ MKUP นะคะ คือยี่ห้อ MKUP เนี่ยเขาเป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะ ทุกคนที่เพิ่ง landing ลงมาในประเทศไทยของเรานี่เองนะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่มาจากไต้หวันนะคะ นี่เราก็บีบออกมาปุ๊บเนื้อเขาจะเป็นขาวๆนี่นะคะทุกคน แต่ว่าพอเราเกลี่ยลงไปเนี่ยอยากจะให้ดูฉ่ำมงมากฉ่ำวาวนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ ไม่เป็นคราบมันจะทำให้หน้าของเราแบบดูมีแสงและเงาที่สวยงามนะคะเขาบอกว่ามันจะช่วยกระจายแสงแบบห้าทิศทางเลยนะทุกคน ก็เวลาที่เราหันไปหันมาหันซ้ายหันขวาเนี่ยนะคะ หน้าเราก็จะแบบอู้ดูมีน้ำมีนวลมีแสงเปล่งปลั่งมีออร่าเอออะไรประมาณนั้นนั่นแหละ แต่ว่าอันเนี้ยอีฟจะทาแค่จุดกระทบแสงนะคะ คือหน้าผากจมูกโหนกแก้มแล้วก็คางนะแบบไม่ควรทาทั่วหน้านะคะ เดี๋ยวแฟนจะตกใจคิดว่าเฮ้ยนี่รูปปั้นหรือเปล่าเนี่ยไปเที่ยวกับรูปปั้นหรือเปล่า จากนั้นค่ะเดี๋ยวมาต่อกันที่นี่เลยเป็นรองพื้นนะคะ ตัว Happy Stick นั่นเองเขาก็จะเป็นแบบรองพื้นแบบแท่งนะคะ คือปกติอีฟจะคิดว่ารองพื้นแบบแท่งเนี่ยมันใช้ยากมันเกลี่ยยากมันหนา มันต้องมีพิธีรีตองในการใช้อะแต่ว่าอันเนี้ยทุกคนอีฟจะบอกเลยว่ามันง่ายมากค่ะ แค่เราปาดปาดปาดลงไปได้เลยค่ะ แบบไม่ต้องคิดอะไรมากอะคือหลับตาปาดยังได้เลยนะ แล้วเราก็ค่อยมาเกลี่ยทีหลังค่ะ จะใช้มือใช้ฟองน้ำหรือว่าใช้แปรงเกลี่ยก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ไข่ก็ใช้แปรงที่แบบเป็นสามเหลี่ยมนะคะ มีหน้าตัดสองหน้าอย่างนี้นะคะ เหมือนหลังคาบ้านอะก็จัดการเกลี่ยไปได้เลยนะคะ
도 이도 다 해도 안 해도
เห็นไหมตัวรองพื้นเขาว่ามันเป็นธรรมชาติมากเลยอะแล้วมันก็เกลี่ยง่ายมากเลยอะ
있는 그대로
แค่นี้เสร็จแล้ว <laughs> ส่วนตรงไหนที่เราอยากปกปิดเพิ่มเติมนะคะ พวกตามใต้ตาเนี่ยก็จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ตลับอันนี้เลย ก็ข้างในนะคะจะมีสามสีค่ะ มีแบบขาวมากนะคะ แล้วก็ขาวแบบสีเนื้อนะคะ แล้วก็แบบเป็นสีเข้มๆนิดนึง จริงๆตัว Happy Stick เมื่อกี้ค่ะ ถ้าใครที่แบบไม่ได้มีรอยอะไรมากนะคะ ก็สามารถใช้เป็นทั้งรองพื้นคอนซีลเลอร์ไปได้เลยนะ คือแบบลงทับอีกรอบนึงก็ได้
사랑도 다 접어
เนี่ยทุกคนแล้วแปรงแบบมันเข้าแนบตามหน้าเราได้ดีนะ ไม่ว่าจะซอกตาซอกจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมาค่ะเดี๋ยว contour หน้ากันนะคะ ก็ใช้ตัว Happy Stick นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นเบอร์เจ็ดนะคะทุกคนเบอร์เจ็ดก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มอย่างนี้เลยนะคะ เนื้อจะค่อนข้างลื่นนะคะ ถ้าใครที่แบบผิวขาวให้แบบค่อยๆทานะคะ อย่าแบบป้ายเยอะจนเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะเป็นขวานฟ้าหน้าดำนะคะทุกคน เอาพอประมาณก็พอเนาะ เอาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตรงดั้งด้วยป้ายๆไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคิดอะไรมาก เดี๋ยวจะใช้นี่ Happy Stick นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์แปดนะคะ มันก็จะเป็นสีแบบขาวมุกๆมี shimmer นิดๆนะคะ อันนี้เราก็จะทาไปตามจุดกระทบแสงหน้าผาก จมูกนะคะ ตรงนี้นิดนึงหน้าแก้มนะคะ แล้วก็ คางกระจับปาก นี่แบบเป็นอินเดียแดง <laughs> หูเปียด้วยใช่เลย อันนี้ข้อดีก็คือว่ามันแห้งช้า ก็ใครที่แบบทาไม่เก่งหรืออะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแห้งด่างเป็นคราบนะคะ เราแบบป้ายไปก่อนได้ แล้วก็ค่อยๆมาเกลี่ยทีหลังนะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พลิกแปรงอีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นด้านที่แบบเรายังไม่ได้ใช้กับสีเข้มนะคะ เราจะเอามาเกลี่ย shading นะ สีดีอะ ไม่ติดแดง ไม่ติดส้มจนเกินไปนะคะ ส่วนตรงไหนที่เราไม่ถนัดใช้แปรงนะคะ เราก็ใช้นิ้วได้ จากนั้นนะคะมาเพิ่มความสดใสให้แก้มกันดีกว่า ก็ใช้เป็น Happy Stick นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์สี่ค่ะ อันนี้นะคะเราแบบแต้มลงไปหนักมือได้เลยนะ เพราะว่าสีมันจะเป็นแบบพีชพีใสๆใช่ปะ แต่ว่ามันสวยมากเลยนะ เนี่ยมันเป็นธรรมชาติเห็นปะ แล้วแบบดูสดใสมากอะเหมือนแบบผิวสุขภาพดีมาจากภายในจริงๆอะจริงๆเลยอะจากนั้นนะคะก็แต้มที่ตาด้วยนิดนึง แล้วก็ใช้เบอร์เจ็ดนะคะ ที่เป็น shading เมื่อกี้เนี่ยเราจะเอามาทาหางตาด้วยนิดนึง หางตาเราจะได้แบบดูไม่บวมนะคะ จะได้ดูมีแสงและเงาขึ้นมาบ้าง ทุกคนสังเกตไหมว่าทุกอย่างค่ะมันจะเป็นเนื้อครีมหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองพื้น blush on นะ ก็ทั้งหมด Happy Stick เนี่ยจะมีทั้งหมด แปด สีนะคะ ก็เบอร์ หนึ่ง สอง สาม จะเป็นรองพื้นนะคะ สี่ ห้า หก จะเป็น blush on แล้วก็เบอร์ เจ็ด เบอร์ แปด นี่ก็จะเป็น shading highlight ค่ะ พอเราลงอะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราควรที่จะเซตทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่นนะคะ ไม่งั้นอาจจะเกิดการไหลเยิ้มได้ในประเทศไทยของเรา เนี่ยเราก็ปัดเบาๆนะคะ เอาแบบ light ๆเบาๆเบาๆผิวๆพอนะคะ ตรงไหนที่เราอยากได้การติดทนเป็นพิเศษนะคะ เราก็เอาแป้งมานะคะ แล้วก็กดลงไป กดลงไปอย่างนี้นะคะ ทีนี้ค่ะพอลงแป้งแล้วใช่ไหม ถ้าเราเห็นว่าเฮ้ยมันอ่อนไปอะเราอยากได้แบบเข้มกว่านี้ใช่ปะ เราก็เอา Happy Stick เนี่ยมาแต้มเพิ่มเติมได้นะคะ คือมันดีอะมันเหมาะสำหรับคนที่แบบถ้าเพิ่งแต่งหน้าแล้วยังกะน้ำหนักไม่ถูก หรือว่าเอ้ยอยากได้เข้มกว่านี้อะไรเงี้ยก็ลงเพิ่มได้ อยากได้อ่อนกว่านี้ก็เช็ดออกได้นะคะ มันไม่เป็นคราบอะเนี่ย ลงทับแป้งก็ได้นะแอบนี่นะคะ อีฟคิดว่าประมาณนี้น่าจะโอเค จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วกันนะคะ ด้วยดินสอเขียนคิ้วเลย อันนี้นะคะ ให้เราทำการค่อยๆหมุนนะคะ ต้องหมุนอย่างมีสตินิดนึงนะคะ อย่าแบบโอ้ยอยากรู้จังเลยว่ามันจะเยอะแค่ไหนก็หมุนขึ้นมาหมดเลย ก็พังนะคะ เพราะว่าอันนี้มันหมุนลงไม่ได้นะคะทุกคน ให้หมุนขึ้นมาเท่าที่เราจะใช้พอนะคะ หรือไม่ก็ทีละนิดนะ เราก็จะค่อยๆไล่ไปนะคะ อันนี้ใช้เป็นสี dark brown นะ นี่คือสีน้ำตาลเข้มแล้ว เนื้อเขาจะค่อนข้างนิ่มนะคะ อันนี้ไม่ต้องกดดินสอเลยนะ อันนี้ใช้แล้วโอเคเลยนะ ติดทนนานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีฟใช้แล้วสิวไม่ขึ้นคิ้วค่ะ I love you นี่คือแบบเป็นคนยังไงไม่รู้อะหน้าเนื้อสิวไม่ค่อยขึ้นนะ แต่ชอบขึ้นคิ้ว ชอบแพ้ผลิตภัณฑ์อะไรไม่รู้ที่มันเกี่ยวกับคิ้วอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นมาสคาร่าคิ้ว ดินสอคิ้วบางอันอะไรเงี้ย เออ บางอันก็สิวขึ้นคิ้วใช้ไม่ได้ จริงๆอ่ะเขาบอกว่าให้เราหมุนขึ้นมาแค่หนึ่งมิลลิเมตรก็พอ แต่อีคิดว่ามันอาจจะน้อยไปนะคะ เอาสักสามมิลแล้วกัน แล้วก็ใช้ด้านหัวแปรงเนี้ยค่ะ มาปัดหัวคิ้วนิดนึง ทุกคนไว้ขอเพิ่มไฮไลท์นิดนึงดีกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นเบอร์แปดนะ ขอเพิ่มตรงเนี้ยหัวตานะคะ ที่เหลือก็ปลายจมูกแล้วกัน ต่อจากนั้นค่ะเดี๋ยวเรามาเขียนอายไลเนอร์กันดีกว่านะคะ นี่ก็เป็นของ MKUP เหมือนกัน โดยเราจะเขียนเส้นบางๆเล็กๆนะคะ โดยลากหางให้ยาวออกมานิดนึงค่ะ อันนี้เขียนง่ายนะคะ ไม่มีเล่นตัวค่ะ หัวแปรงดีดี แล้วก็สีออกสม่ำเสมอดีค่ะ จากนั้นค่ะก็ปัดมาสคาร่าติดขนตาปลอมนะคะอันนี้ตามสะดวกเลย เราจะมาทาปากเพิ่มความสดใสกันดีกว่าเนาะ ก็จะใช้นี่เลยเป็น MKUP นะคะ ตัวนี้เป็น Super Lasting Lip Pen นะคะ ตัวเธออันนี้เราจะบอกเลยว่ามันเหมือนปากกาเมจิกที่เราใช้ในสมัยเรียนอะเหมือนมากเลยนะคะ เชื่อว่าพกไว้ในกล่องดินสอเนี่ยครูก็จับไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าคุณครูมาดูคลิปนี้ก็อาจจะจับได้นะคะ อย่างน้องๆถ้าอยากสวยนะคะ ก็แนะนำว่าพกสีชมพูอ่อนสีส้มอ่อนนี้ไปนะคะ คือมันจะอารมณ์เหมือนทินนะคะ แต่ว่าติดทนมากเลยค่ะ ทาแล้วเนี่ยกินน้ำเนี่ยก็ไม่ติดหลอดติดแก้มนะคะ ทนจริงๆ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะใช้สีแดงนะคะ แตะๆลงไปข้างในค่ะ ก็จะได้ปากสีส้มแดงๆพีชๆหน่อยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมออกจากบ้านแล้วนะคะ ไปเที่ยวค่ะ ไปเที่ยว หยกเสร็จยังอ่ะ เฮ้ยทุกคนอะไรของนาง นี่เรายังไปข้างนอกได้เห็นไหมเนี่ย เออ ก็ยังอยู่นะ คิ้วก็ยังอยู่รองพื้นอะไรแก้มลิปเลิฟอะไรก็ยังอยู่ แต่ว่าอายไลเนอร์อาจจะมีเลอะลงมาตรงนี้นิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปซับแป้งเอานะ เดี๋ยวก็ถือว่าโชคดีมากที่ไม่ต้องแต่งหน้าใหม่ ถ้าแต่งหน้าใหม่นี่กรี๊ดเลยนะ งั้นก็เดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกเลยนะคะ เดี๋ยวรถติดนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ